สวัสดีค่ะ มาพบกับโชว์วันนี้นะคะ วันนี้โชว์จะมารีวิวเอฟเฟกต์อีกตัวหนึ่ง นี่เลยภูมิใจนำเสนอฮัลโหลฮัลโหลตัวนี้นะคะ เป็นเสียงแตกอีกตัวหนึ่งนะ เสียงแตก เจ้าตัวนี้นะ JOYO ของ JOYO นะตัวนี้ เจ้าตัวนี้จะชื่อ High Gain Distortion ถูกหูวัยรุ่นที่สุดเลยซื้อไปใช้กันเยอะเลยตัวนี้ เพราะว่าเล่นได้หลายแนว เล่นเพลงตลาด เพลงร็อก เพลงเมทัลเอาไปใช้กันเยอะ ตัวนี้เขามีทั้งเสียง high gain แล้วก็ distortion นะในตัวเดียว ปุ่มกดเนี่ยก็เป็นปุ่มกดแบบสแตนเลสค่อนข้างแข็งแรง มีปุ่มให้หมุน 4 ปุ่ม ปุ่มให้ปรับเสียงเนี่ยอยู่ 4 ปุ่ม ใส่ฐานได้ ฐานด้านหลังได้ เดิม หน้าตาดูโหดอะโหดเหี้ยมแบบว่า เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงตัวนี้ดีกว่า นะ อ่ะโอเค เราจะมาอธิบายเจ้าสี่ปุ่มนี้นะ ว่าใช้ยังไงกันบ้างก่อนอื่นก็ตัวนี้เหมือนเดิม เลย พ่วง output ก็คือพ่วงสายแจ็คเสียบต่อจากเอฟเฟกเข้าตู้แอม input ก็คือจากเอฟเฟกกีตาร์เข้าเอฟเฟกเนี่ยนะคะกีตาร์เข้าเอฟเฟกอะแดปเตอร์เสียบตรงนี้ได้เลยข้างกัน อะแดปเตอร์ใช้อะแดปเตอร์9โวลต์นะคะอะแดปเตอร์ทั่วไปนี่แหละ ตัวนี้นะคะมาดูปุ่มแรกเลย หา gain ตัวนี้ก็คือเหมือนปรับเสียงแตกอะแตกมากแตกน้อยอะ ก็น่าสนใจมากเลยนะสำหรับเอฟเฟกต์ตัวนี้ เล่นเพลงแนวตลาดเพลงร็อกทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย เด็กชอบมากเลยตัวนี้ ขอแนะนำอีกตัวหนึ่งสำหรับคนหัดเล่นก็ปรับได้ง่าย ถ้าใครสนใจเจ้าตัวนี้นะคะ ก็สามารถแวะขึ้นมาได้เลยที่ร้านดงดนตรีห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงชั้น 3 หรืออีกสาขาหนึ่งห้างซีคอนสแควร์ ศรีนครินทร์ชั้น 2 นะคะ ฝั่งโรบินสัน ถ้าใครไม่สะดวกแวะเข้ามาก็สามารถสั่งซื้อสินค้าเราได้เลย ที่เว็บไซต์ร้านของเรานะคะ ก็จะมีสินค้าให้เลือกมากมาย มีทั้งอุปกรณ์เครื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ย สามารถสั่งโทรเข้ามาสั่งได้ อยากคุยกันทางตรงเลย ต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ร้านของเรา นี่เลย หรืออีกทางหนึ่งก็คือ LINE Facebook สอบถามราคาสเปคสินค้า ทุกอย่างเรามีคำตอบให้ เครื่องดนตรีเราหาให้ท่านได้ทุกอย่าง วันนี้ก็จบการรีวิวเจ้าตัวนี้ไว้เพียงแค่นี้ ฝากด้วยนะตัวนี้ ชาวร็อก